ทรงสถิตอยู่ในใจ ไทยทั่วล่า ทรงประทับ ในวิญญา ไทยทั้งผอง น้ำตาราดหลั่งไหล จนเนืองนอง สุดเรียกร้อง ให้สายชน ไหลคืนไป ดังฟ้าพาดฟาดเปรี้ยง สำเนียงก้อง เสียงก่นร้องโหยหวนครวญร่ำไห้ ขอน้อมเกล้า พระเสด็จสวรรคาลัย ชนชาวไทยน้อมดวงจิต ทุกชีวี จะขอตามรอยพระบาทที่สร้างไว้ ลูกหลานไทย เดินตามรอยพระทรงศรี เร่งขวนขวายเร่งสร้าง คุณความดี เกิดอีกที ขอประสบ พบพระองค์ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารพนักงาน บริษัท FPM Consultant จำกัด บริษัท FPM 365 จำกัด และบริษัทลุยธุรกิจรีเทิร์นจำกัด